Jormyut ธุรกิจ Business Guru จัดทัพการตลาด เจาะลึกกลยุทธ์ Marketing โดย ลักขณาจำปา สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
กลับเข้าสู่เบรกที่สองของรายการจอมยุทธธุรกิจ Business Guru ในช่วง อาเซียนกูรูนะคะ ก็เบรกแรกก็คุยกับทางประธานสภาธุรกิจไทยฟิลิปปินส์นะคะ คุณวิสิตลิ้มประนะในเรื่องเกี่ยวกับเส้นทางธุรกิจระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์นะคะ ว่าเป็นมาอย่างไรบ้าง แล้วก็ มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าประชากรเขาก็เยอะก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่เป็น เอส เอ็ม อี นะคะ ก็แสวงหาช่องทางในการค้าขายนะคะ กับทางฟิลิปปินส์ ในช่วงเบรกที่สองนี้เราจะมาคุยกับดรไพจิตรวิบูลย์ธนสารนะคะ รองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีนนะคะ ให้รู้ถึงเรื่องของแนวโน้มการตลาดของจีนเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็การจะเลือกใช้กลยุทธ์ทางด้านธุรกิจเพื่อจะพิชิตใจผู้บริโภคชาวจีนเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุยกับดรไพจิตรวิบูลย์ธนสารเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดรไพจิตรค่ะ
สวัสดีคุณลักขณาแล้วก็ท่านผู้ชมผู้ฟังแต่วันนี้ขออนุญาตมาทางมาทางโทรศัพท์นะครับไม่ได้เห็นหน้ากัน
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ ตอนนี้อยู่จังหวัดไหนคะเนี่ย
อยู่อยู่แถวภาคกลางเนี่ยครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากแต่อยู่ต่างจังหวัดครับต้องขอโทษด้วยเลยเลยต้อง
อ๋อ โอเคค่ะ
คุยคุยทางโทรศัพท์ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เรามาคุยถึงตลาดเมืองจีนนะคะ เป็นยังไงบ้าง ธุรกิจ
เอ่อแนวแนวโน้มในปีนี้เนี่ยคือคือจริงๆแล้วจีนในปีนี้เขาก็มีความท้าทายอยู่หลายด้าน นะครับในมิติเชิงเศรษฐกิจเชิงธุรกิจแต่ขณะเดียวกันภาคธุรกิจเนี่ยก็พยายามจะหาลู่ทางแนวทาง
ค่ะ
นะครับเกี่ยวกับแนวโน้มการตลาดใหม่ๆ ที่จะเอามา ง่ายๆทำให้มันโดนใจผู้บริโภค นะผมคิดว่าอันแรกเลยที่เรารู้สึกได้นะสมัยก่อนเนี่ยเราจะพูดกันเรื่อง Key Opinion Leader หรือเราเรียกย่อๆว่า เค โอ แอล นะครับบางทีเราผมก็จะบอกว่าถ้าบ้านเราเราก็จะเรียกเป็นยูทูบเบอร์หรืออะไรก็ตามนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มาในปีนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นกระแสการเปลี่ยนแปลงในเมืองจีนเพราะว่าลักษณะของ เค โอ แอล เนี่ยบางทีว่าง่ายเขาเป็นเขาเป็นพรีเซนเตอร์เขาเป็นนักรับจ้างอะนะเชียร์สินค้าเชียร์แขกอะไรง่ายเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย
ค่ะ
ความความแท้จริง นะหรือว่าการเข้าถึงเนี่ยมันก็อาจจะน้อยเพราะบางทีเขาเขามีแฟนคลับเยอะ นะครับ โลกในปีนี้ในเมืองจีนเนี่ยจึงเปลี่ยนจาก เค โอ แอล หรือขยับไปสู่ เค โอ ซี ที่เรียกว่า Key Opinion Consumer
อืม
นะครับ ก็ว่าง่ายเป็นผู้บริโภคแท้
ก็คือทางภาคเอ่อถ้าพูดถึงทาง ถ้าพูดถึงทางเอ่อทางทางฝั่งตะวันตกหรือว่าของไทยเราในอดีตเนี่ยเราจะเรียกว่าเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคนที่ เอ่อได้รับ เราเรียกว่า testimonial นะคะก็คือเป็นเป็นลูกค้าที่ได้ชิมได้เหมือนกับได้ทดลองสินค้าหรือบริการแล้วแล้วก็จะออกมารีวิวลักษณะนั้นเราจะเรียกว่า testimonial ก็คือผู้ได้ใช้สินค้าทีนี้เขาคิดเขาใช้ว่า เค โอ ซี ใช่ไหมคะ Key Opinion Customer ใช่ไหมคะ
เอ่อเอ่อ Key Opinion เอ่อ Customer หรือว่า Consumer ก็ได้ครับนะครับเพราะว่าเนี่ยลักษณะจุดเด่นมันคือเขาเป็นเขาเป็นผู้บริโภคจริงๆนะครับ
Consumer ก็ได้ เป็นผู้บริโภคจริงๆที่ได้ทดลองใช้แล้ว
ถูกครับเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้เนี่ยมันทำให้ ความแท้จริงหรือความดูแล้วมันมันเรียวอ่ะนะมันเกิดขึ้นมากกว่า นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยกลุ่ม Gen Z กลุ่ม Gen Z ในเมืองจีนเนี่ยก็พวกที่มีอายุสักสิบถึงยี่สิบห้าปีเนี่ย นะครับจะเป็นกลุ่มที่นิยมชมชอบ นะครับลักษณะของ เค โอ ซี มากกว่า เค โอ แอล คือแทนที่จะไปตาม follow คนเชียร์สินค้าทั่วๆไปดารานักแสดงศิลปินบอกเฮ้ยอยากตามคนที่เป็นผู้บริโภคด้วยกัน นะครับแล้วด้วยด้วยแพลตฟอร์มที่มันมีอยู่อะไรที่มันมีอยู่ก็เลยก็เลยเกิดกระแสความนิยม แต่แต่เขาก็ไม่ได้ทิ้ง เค โอ แอล นะฮะ นักการตลาดเขาก็ยังคงบริหารจัดการ
ค่ะ
เค โอ แอล และ เค โอ ซี คู่ขนานกันไป โดยอาจจะเอา เค โอ แอล ไป ใช้ในเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้ของแบรนด์เรื่องสร้างแบรนด์ awareness ในวงกว้างเพราะว่าผู้ติดตามมันเยอะ นะครับแต่ใช้ เค โอ ซี เนี่ย นะในการเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคเฉพาะทาง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเรานึกถึง หลายปีที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องของออฟไลน์และออนไลน์ที่เราจะต้องบริหาร นะให้มันเกิดความสมดุลในเรื่องของการค้าปลีก
ค่ะ
นะครับวันนี้ในมิติเรื่องของการตลาดนะครับก็เป็นเรื่องของ เค โอ แอล และ เค โอ ซี ในปีนี้ที่จะต้องบริหารให้มันเกิดความสมดุล นะครับอันนี้ก็เป็นอันแรกที่อยากจะเรียน อันที่สองที่เรารู้จัก
ค่ะ
นะครับก็คือเรื่องของพวก live streaming นะก็คือมันมันมันยกระดับมาจาก อีคอมเมิร์ซเดิม แต่มันมาขายของสดเนี่ยก็เหมือนกับ live streaming เขาก็ต้องใช้ เค โอ แอล เมื่อสักครู่ที่เราคุยกันเหมือนกัน
ค่ะใช่
นะอันนี้ตัว live streaming เนี่ยมันเกิดการพัฒนามาระยะหนึ่งแล้วในเมืองจีนเนี่ย สมัยก่อนเถาเป่านะครับของอาลีบาบาเนี่ยเขาก็ทำเถาเป่าไลฟ์ ตั้งแต่ปีสองพันสิบหก นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มได้รับความกระแสตอบรับโดยลำดับ แพลตฟอร์มอื่นๆก็กระโดดเข้ามาบ้าง นะแล้วในเวลาต่อมาเกิดกระแสความนิยมเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่มีโควิด ใช่ไหมคนอยู่กับบ้านไม่รู้จะทำอะไรถ้าจะไปนั่งช็อปสินค้าทั่วๆไปก็เซ็งนะครับก็เลย มีบริษัทต่างๆธุรกิจต่างๆก็เลยมาทำ live streaming ขายของ ซี อี โอ เจ้าของบริษัทต่างๆก็ออกมาไลฟ์สดขายของกัน เฉพาะวันคนโสดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะปีที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเถาเป่าไลฟ์ที่เป็นแพลตฟอร์มแรกนะที่ให้บริการไลฟ์
วันคนโสดนี่ก็คือวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดใช่ไหมคะ
ถูกครับวันคนโสด
วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะคะเดือนพฤศจิกา
ที่ วันเดือนพฤศจิกาใช่ครับ
ค่ะ
เฉพาะวันเดียวเขาขายของไป หกพัน ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย
อือฮึ
นะจากผ่าน live streaming ของเถาเป่าไลฟ์เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมันสะท้อนเรื่องอะไรเรื่องเรื่องของพัฒนาการด้านเทคโนโลยีของแพลตฟอร์มนะอีคอมเมิร์ซนะครับที่มีลักษณะเฉพาะไปบวกกับแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
นะที่เอามาผสมผสานกันดังนั้นเราอาจจะได้ยินผ่านพวก หลังจากเถาเถาเป่าไลฟ์ตอนหลังๆเราจะได้ยินพวกโต่วอิน
อืม
นะของไบแดน
โตอินก็คือ TikTok ใช่ไหมคะโตอินนี่คือ TikTok
นะ TikTok พอไปต่างประเทศก็จะใช้ชื่อ TikTok นะไขว้โซ่เงี้ยต้นนะเสี่ยวหงชูอะไร
ควายโส่คืออะไรคะควายโส่
ไขว้โซ่ก็เป็นแพลตฟอร์มที่มาทำเรื่อง live streaming ในช่วงหลังเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
นะ เสี่ยวหงชูนี่ก็เป็นสมุดแดงเล่มเล็กอะไรเงี้ยนะฮะหรือแม้กระทั่งพินตัวนะพินตัวตัวนี่เขาจะนิยมขายของแบบแบบพินตัวตัวก็เป็นแพลตฟอร์มเหมือนกันที่มาทำเรื่องของ
อืม กิน ค่ะ
live stream แต่ขายของแบบแบบลดราคาราคาพิเศษซื้อเป็นกลุ่มเป็นก้อนนั่นอาจจะเป็นอีกมิติหนึ่งของแนวโน้มการตลาด
อ๋อฮะ
เช่นเดียวกันแต่ลักษณะแบบนี้นะครับพอมันเกิดกระแสตอบรับทั้งจากด้าน
อืมฮึ
supply หรือด้านอุปทานแพลตฟอร์มต่างๆเข้ามาร่วมทั้งด้านผู้บริโภคกวบบวกกับเรื่องของสถานการณ์โควิดที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ก็เลยทำให้
ค่ะ
live streaming ในเมืองจีนในปีนี้เนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นคือถ้าเราผมดูตัวเลขห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขอัตราการขยายตัวนะเขายังอยู่ในอัตราที่เพิ่มสูงขึ้น นะสมัยก่อนแรกๆเนี่ยหนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์นะขยับมาสักห้าเปอร์เซ็นต์ขยับไปสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงสองปีหลังขยับขยายตัวทีหนึ่งสิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะในช่วงที่มีโควิดที่ว่าเนี่ยนะอันนี้ก็สะท้อนภาพละ
ค่ะ ค่ะ
เออมันมันมันขยายตัวอย่างรวดเร็วทีนี้ทิศทางแนวโน้มปีนี้ก็ยังจะดีอยู่ นะครับอันนี้ก็เป็น เป็นแนวโน้มการตลาดอันหนึ่งในเมืองจีน อีกอันหนึ่งที่น่าจะพูดถึง เมื่อกี้ผมเรียนเรื่องของอีคอมเมิร์ซ นะครับวันนี้อีคอมเมิร์ซในเมืองจีนเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยมันเหมือนกับเขาพัฒนาต่อยอด
ค่ะ
นะเหมือนกับมาอยู่ gen ที่สี่หรือรุ่นที่สี่แล้วคือถ้าเราเปรียบเทียบกับร้านค้าปลีกนะก็เหมือนสมัยก่อนเป็นเหมือนร้านโชห่วยนะครับก็ค่อยปรับขึ้นมาเป็นห้าง นะกลายมาเป็น megastore ทางออนไลน์ นะครับวันนี้เขากลายเป็น social e-commerce คือขายของในลักษณะที่ว่าง่ายทุกคนในสังคมเข้ามามีส่วนร่วมได้ทั้งในแง่ของผู้ซื้อและผู้ขาย นะครับตรงนี้ก็ขยายตัวค่อนข้างแรง
ค่ะ
และมีแนวโน้มที่จะขยายตัว ในอัตราที่สูงต่อเนื่องไปอีกหลายปีในอนาคตอันนี้จากการวิเคราะห์ของผู้คนในวงการตลาด นะครับแต่อย่างน้อยเราเห็นปีนี้ว่าสัญญาณนะยังมาแรง พินตัวตัวแพลตฟอร์มที่เมื่อกี้ผมเกริ่นเกี่ยวกับเรื่องของของ การเข้ามา ตลาด live streaming เนี่ยนะ เขาจะนิยมขายของลักษณะแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นเขาเป็นแพลตฟอร์มที่ขายของถูกอะมาขายของเอ่อเอ่อขายเชิงปริมาณ ฉะนั้นเขาจะเน้นการส่งเสริมการตลาดชุมชนอยู่
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับ ซึ่งตรงนี้มันกลายเป็นเป็นโอกาสแต่ไม่ได้มีแพลตฟอร์มเดียวนะฮะ โต่วอินที่เมื่อกี้เราคุยกันเสี่ยวหวงชูต่างๆพวกนี้ นะครับก็ ใช้ฐานผู้ใช้ นะครับบริการของเขาบวกกับฟังก์ชันทางด้านอีคอมเมิร์ซเนี่ยมาประสานกัน นะแล้วทำตลาด หรือ WeChat ที่เรารู้จักกันเหมือนกับบ้านเรานิยมใช้ ไลน์ นะที่เมืองจีนก็จะใช้
ค่ะ
WeChat เป็นหลัก นะครับตัว WeChat เนี่ยเขาก็จะมีระบบนิเวศหรือ Ecosystem นะที่รองรับเรื่องเหล่านี้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการจ่ายเงินออนไลน์นะเรื่องการส่ง message sub message เหมือนที่เราส่งส่งข้อความกันเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ว่าที่นั่นก็ยังมี mini program หรือตอนหลังมี บริการพวก Official Account
อืม
ลักษณะแบบนี้
คล้ายๆเดียวกันคล้ายๆกับ
มัน
ไลน์ Official ใช่ไหมในเมืองไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ผมคิดว่า WeChat เนี่ยเขามีฟังก์ชันหลายๆอย่างที่ขยายกรอบไปมากกว่า ไลน์ จะได้ซ้ำไป เขามี translation เขามีนู่นมีนี่นะมีการแปลฉะนั้นมันไม่
ค่ะ แปลได้
เฉพาะคนจีน บางบางทีเราจะนึกว่าตลาดเขาอยู่เฉพาะคนจีน นะเขาสามารถกดแปลได้หลายภาษา นะอันนี้ก็ช่วยทำให้
อือฮึ
ผู้ใช้บริการเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่มในเครือข่ายเพื่อจะทำ social e-commerce ได้ง่ายขึ้นได้กว้างขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่สาม แนวโน้มอีกอันหนึ่งที่มาแรงมากแล้วก็เราเห็นจากช่วง
ค่ะ
การระบาดนะของของโควิดระลอกใหม่ที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็หัวเมืองในเมืองจีนนะนะก็คือเรื่องของ group buying คือการซื้อเป็นกลุ่ม
การซื้อของ ซื้ออาหารอืมเป็นกรุ๊ป
ใช่ครับ ครับ
อืม
อ่าอันเนี้ยพินตัวตัวก็จะมาแรงมากนะเขาเขาเขาทำเรื่องพวกนี้มานานนะครับประกอบกับกลยุทธ์การตลาดเขาเนี่ยเขาขยับไปจับตลาดพวกชนบทพวกอะไรต่างๆซึ่งคนก็จะอยู่ใกล้ชิดกัน ดังนั้นการทำ group buying ก็ทำได้ง่าย
อือฮึ
ดังนั้นตลาดในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นการซื้อสินค้าผ่าน group buying แบบนี้เพื่อเอาราคาถูกคือยิ่งซื้อเยอะ นะชวนชวนกันมาซื้อเหมือนกับแพลตฟอร์มเนี่ยก็ไปได้ลูกค้านะครับที่ทำหน้าที่เป็นเสมือนพนักงานขายให้บริษัทด้วย
อืม
ไปชวนพรรคพวกเพื่อนผมบอกเฮ้ยมาซื้อนี่กันเพราะว่ายิ่งซื้อคนมาซื้อเยอะราคามันยิ่งถูกลง
ค ก็จะได้ราคาคล้ายๆราคาขายส่งโดยการรวมเอ่อลูกค้าด้วยกันแล้วก็ไปซื้ออีกทีหนึ่งอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกครับเพราะฉะนั้นตามเมืองเล็กๆหรือในพื้นที่ชนบทที่มีคนอยู่เยอะนะครับแต่แล้วก็อยู่กันอย่างใกล้ชิด นะครับเหมาะมากกับกับลักษณะพฤติกรรมแบบนี้
รวมตัวกันอ๋อดีค่ะ
ที่ ตลาดนี้ก็เลยขยายตัว พอมาผสมโลกับที่เกิดไปเมื่อสักครู่นี้นะไอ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 โควิดระลอกใหม่ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยอันนี้รัฐบาลนะสนับสนุนเลยนะให้ทำ
อือฮึ
group buying คือไม่มีใครมีปัญญาในการส่งสินค้าแต่ละชุมชนทีละรายทีละรายบอกคุณรวมกันมา
อืม ค่ะ
ว่าชุมชนนี้หมู่บ้านแบบแถบนี้นะครับ อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการนิติบุคคลนะครับก็ตั้ง WeChat กลุ่มนะก็จะใช้ WeChat เป็นแพลตฟอร์มนะ
อื
base ของ
ม
mini program แล้วก็บอกกันมาว่าจะเอาเท่าไหร่พอรวมได้เสร็จปั๊บ นะครับเขาก็เอานั้นนะไปสั่งออเดอร์สินค้าก็ได้ในราคาที่ถูกด้วย นะครับแล้วก็เป็นการจัดส่งที่สะดวกไม่งั้นมัน
อืม ใช่
แทนที่จะต้องวิ่งมาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเที่ยวก็มาในที่เดียวแล้วก็มา
อืม ก็ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะว่าโลจิสติกก็ไม่ต้องไปหลายเที่ยวใช่ไหมคะ
ครับลดการแพร่กระจายของเชื้อลดอะไรต่างๆเยอะในในช่วงเวลาปิดนะครับอย่างอย่างที่เราเห็นในช่วงสองสองเดือนที่ผ่านมาอย่างที่ที่เซี่ยงไฮ้เป็นต้น
อืม
นะครับอันนี้อันนี้ก็ได้รับกระแสความนิยม นะครับ อันอันถัดมาที่ผมอยากจะเรียนก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าเป็น private traffic ก็คือการทำการตลาดที่มุ่งเป้า นะไปที่กลุ่มคนเฉพาะ นะครับโดยอาศัยแพลตฟอร์มหรือระบบดิจิทัลที่มีอยู่ นะครับอย่างในเมืองจีนก็อาจจะอาศัยพวกเอ่อ ecosystem ของ WeChat นะอย่างโลกตะวันตกเขาก็อาจจะใช้พวกบล็อกหรือว่าพวกพวกอีเมล นะ email list แล้วก็ส่งไปกระจายไปในหลายส่วนแต่ในความรู้สึกก็คือว่าพอส่งไปแล้วเนี่ยมันส่งที่ตัวบุคคลบุคคลใดบุคคลหนึ่งเท่านั้น นะครับอันเนี้ย
ค่ะ
ก็คล้ายๆกัน วิธีการเนี่ย นักการตลาดเขาในในเมืองจีนช่วงหลังเนี่ยก็คือพยายามระดมกลุ่ม นะพรรคพวกเพื่อนฝูงบอกเฮ้ยเนี่ยจะมีกิจกรรมนี้เข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้กันไหม นะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น
อืม
WeChat กลุ่มเฉพาะกลุ่มเหมือนอาจจะพวกเราเราอาจจะตั้งกลุ่มนะคนที่
มีกลุ่ม ไลน์ กลุ่ม Facebook อือฮึ
รักรักคุณลักขณานะก็ตั้งกลุ่มกันมาลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นจะคุยอะไรก็คุยอะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารการอะไรต่างเฉพาะ
อือฮึ
ตรงนี้มันทำให้เรื่องของการสื่อสารเกี่ยวกับแบรนด์ไปยังกลุ่มลูกค้าเฉพาะหรือในชุมชนเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมาก ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นกลุ่มคนที่
อือฮึ
วิถีชีวิตความคิดความอ่านความชื่นชอบที่คล้ายๆกัน นะครับ exclusive เฉพาะกลุ่มพวกเราไว้ง่าย นะซึ่งอันเนี้ย
ค่ะ
ก็เป็นแนวโน้มที่กำลังเกิดขึ้นแล้วมันก็ไปลดการการพึ่งพาไอ้พวกพวก search engine นะคือถ้ามันทำในวงรวมเนี่ยนะเราต้องไปมีแพลตฟอร์ม ข้างหลังนะในการจะช่วยไปค้นหาความต้องการของคนแต่ละกลุ่มแต่ละพวกถูกไหมฮะแต่กรณีอย่างเงี้ยถ้าเรา
อือฮึ ค่ะ
มีกลุ่มของพวกเรานะเราก็อาจจะเซตกลุ่มเป็นเป็นเอ่อ WeChat Group ของเราหรือ ไลน์ Group ของเรานะนี่ก็สามารถทำได้กันเหมือนกันนะครับก็ว่าง่ายเป็นชมรมนะคนรักคุณลักขณา นะครับ
อืม
ตัวอย่าง นะลักษณะตรงนี้คุณลักขณาก็อาจจะสามารถทำการตลาดกับคนกลุ่มต่างๆเหล่านี้ได้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่อง
อ๋อ
ครับอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้ผมไป คือเรื่องของการจับตลาดไปยังเมืองรอง นะหรือแม้กระทั่งในชนบท
อือฮึ
ถ้าเราดูเนี่ยนโยบายของจีนในช่วงหลังเนี่ยถ้าเราดูสิบปีหลังนะ การจัดสรรงบประมาณเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกของจีนเนี่ย ปรากฏว่าลงในพื้นที่ลงในเมืองรองและพื้นที่ชนบท ในสัดส่วนที่ที่มากกว่าเมือง
อืม มากขึ้น
ใหญ่
อือฮึ
ในมากกว่าเมืองใหญ่เลยนะฮะคือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะตรงนี้เองเนี่ย มันกำลังบอกอะไรมันกำลังบอกว่าเอ๊ะมีคนส่วนหนึ่งนะที่จริงๆแล้วไม่ได้อยากอยู่เมืองใหญ่เบื่อความหนาแน่นความกระจุกตัวเนี่ยผมมาต่างจังหวัดบางทีก็มาคนมาคุยกับคนท้องถิ่นที่ทำงานนะแต่สมัยก่อนก็ทำงานอยู่กรุงเทพบอกเบื่อกรุงเทพเบื่อคุณเบื่อการจราจรเบื่อนู่นเบื่อนี่ผมยังแซวบอกว่าโอ้ถ้าช่วงนี้ต้องเบื่อน้ำท่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหน้าฝนนะครับเออเขาก็บอกเนี่ยเขาเลย
อืม
เปลี่ยนวิถีชีวิตมาทำงานนะอยู่ในต่างจังหวัด ก็ทำให้สุขภาพชีวิตคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเช่นเดียวกันในเมืองจีนเนี่ยประชากรก็มากกว่าเราต้องยี่สิบเท่า เพราะฉะนั้นในหัวเมืองใหญ่
อือฮึ
คนมันเยอะ คนยี่สิบสามสิบล้านในแต่ละหัวเมืองเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องปกติ ลักษณะแบบนี้ นะครับมันก็มีมิติของความอิ่มตัวที่ซ่อนอยู่ในด้านการตลาดด้วยคือคนมันแทนที่จะเอโลเข้าไปอยู่เมืองใหญ่เอ๊ะ
ค่ะ
เข้าเมืองใหญ่น้อยลงเข้าเมืองใหญ่ในอัตราที่น้อยลง นะครับยิ่งมาเจอเรื่องโควิดเนี่ยอย่างเซี่ยงไฮ้ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีคนจำนวนมากนะ
ค่ะ
กำลังคิดทบทวนบอกว่าหลังโควิดระลอกนี้อาจจะไม่อยู่เซี่ยงไฮ้ละ
อือฮึ
จะไปหาเมืองรอง ที่อยู่ใกล้เคียง นะแล้วไปอาศัยอยู่เมืองเหล่านั้น นะครับเพราะว่าเราอยู่หนาแน่นมากเวลาเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อลักษณะแบบนี้โอ้โหมันทรมานมากโดนล็อกดาวน์โดนอ่ะสองเดือนอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ทำให้ ภาพนะวิธีคิด นะมันแตกต่างไป แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย
ค่ะ
เราต้องเข้าใจว่าไอ้เมืองใหญ่แบบนี้เนี่ยบางทีมันเหมือนกับถ้าเราไปทำธุรกิจ ไปสร้างแบรนด์ในเมืองในเมืองเล็ก ในชนบทเนี่ย บางทีเรื่องของ brand awareness หรือภาพลักษณ์ของแบรนด์ position ของแบรนด์เนี่ยมันก็อาจไม่ดี เวลาเราจะขยับขยายเข้ามาในเมืองเนี่ย
อือฮึ
นะครับบางครั้งจะมีปัญหาเหมือนกัน นะว่าเราต้องไปทำ reposition แบรนด์เราใหม่ นะครับแต่ในเมืองจีนตอนนี้เนี่ย พอตลาดข้างนอกคนมันเยอะและมันยังขยายตัวกำลังซื้อก็เพิ่มมากขึ้น เพราะอัตราการไว้ง่ายความมั่งคั่งหรือเม็ดเงินในกระเป๋าของผู้คนในต่างจังหวัดหรือในเมืองรอง นะครับเขาขยายตัวมากกว่าในเมืองใหญ่
ค่ะ
มันจึงทำให้นักการตลาดบอกเฮ้ย ถึงแบรนด์ awareness ยังไม่ดีภาพลักษณ์มันจะไม่ดีไม่เป็นไรแต่เราต้องไปละเพราะบางทีเขาอยู่ในเมืองใหญ่อยู่แล้ว นะครับแต่มันมันจะเริ่มอิ่มตัวเขาบอกงั้นเขาไปเมืองรอง อย่างอาลีบาบาอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
จนผู้ใช้ในช่วงหลังของเขา สองสาม ปีหลังเนี่ย นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมาจากคนในชนบท
ค่ะ
ไอ้ว่าตลาดใหญ่มันมาจากคนกลุ่มใหม่ ที่อาจจะไม่ไม่ใช่ลูกค้าเดิมของเขา นะพินตัวตัวที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้ก็คล้ายคลึงกัน นะอันนี้ก็สะท้อนถึงทิศทางโอกาส
ค่ะ
นะนักการตลาดก็เลยบอกเฮ้ยงั้น ฉันไปด้านนู้นดีกว่าแทนที่จะอยู่ในเมืองใหญ่เหมือนแต่ก่อน ครับ
อืมแสดงว่าพวกเอ่อแพลตฟอร์มต่างๆพวกนี้เนี่ย
อัน
เขาสามารถที่จะโฟกัสได้ว่าจะต้องโฆษณาให้เข้าถึงกับคนในชุมชนตรงไหนตรงไหนถูกไหมคะเพราะว่าเขาใช้ทางด้านเอ่อ อะไรฮะอัจฉริยะของเขาเนี่ย เอ ไอ อะไรต่างๆพวกนี้เพื่อจะเจาะกลุ่ม สามารถที่จะเจาะกลุ่มออกไปได้ว่าจะต้องให้ไปถึงทางชนบทแบบนั้นใช่ไหมคะในการที่จะค้าขาย
ครับนะเรื่อง เอ ไอ นี่ก็เป็นเป็นเรื่องสำคัญที่คุณลักขณาหยิบยกนี่นี่ก็เป็นแนวโน้มการตลาด คือถ้าเราดูเนี่ยเรานึกเอ๊ะสมัยในช่วงหลังๆสองสามปีหลังเนี่ยเราจะเห็นบริการลูกค้านะมี เอ ไอ เข้ามาช่วยนะใช้ใช้ ระบบดิจิทัลเข้ามาช่วยใช่ไหมที่ประกบด้วย เอ ไอ หรือแม้กระทั่งการแปลที่เมื่อกี้ผมเรียนไปเนี่ยนะมันก็ใช้ เอ ไอ นะแล้วมันก็ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ นะบริการ
อือฮึ
สั่งอุปกรณ์ภายในรถ ใช่ไหมมันก็มี เอ ไอ ยิ่งเดี๋ยวนี้รถยนต์ไร้คนขับก็เป็น เอ ไอ เพราะนั้นมันจะเข้ามาช่วยผ่อนทั้งแรงผ่อนทั้งความคิดความเหนื่อยล้าของผู้คน ธุรกิจพวกโลจิสติกนะช่วงหลังที่มาเติบโตในบ้านเรา ก็มีระบบ
ค่ะ
เอ ไอ เข้ามาช่วยบริหารจัดการในการออกแบบเส้นทาง นึกออกไหมเพราะปริมาณสินค้าแต่ละวันโอ้โหมันเยอะมาก
ค่ะ
เอ๊ะทำไงจะออกแบบให้มันเหมาะสมกับขนาดรถวิ่งไปในเส้นทางที่ท้ายที่สุดทำให้เกิดความประหยัด นะครับในเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่ายทางด้านโลจิสติก นี่ก็เป็นเป็นผลจาก เอ ไอ เหมือนกัน หรือ
อือฮึ
เอ่อดีคืนดีเราเอ่อ ง่ายๆไปไปใช้ไปท่องโลกอินเทอร์เน็ตนู่นนี่เสร็จปั๊บโดนอัลกอริทึมจับ เขาก็ส่งนะโฆษณาไว้ง่ายมาถึงเราไอ้พวกนี้ใช้ เอ ไอ ทั้งนั้น นะครับรวมทั้งเอ่อเมื่อกี้เราพูดเรื่อง
อือฮึ
เค โอ แอล เค โอ ซี ใช่ไหม ต่อไปในอนาคตนะมันเป็นมันมาในรูป
ค่ะ
virtual เลยครับ
อ่าเป็น virtual
นะมันไม่
ปกติเราจะใช้คนจริงๆเป็นผู้นำทางด้านความคิดแต่ต่อมานี้ก็จะมีเป็นลักษณะที่ เอ่อเป็น virtual ใช่ไหมก็คือสร้างขึ้นสร้างตัวตนของ influencer ขึ้นมา
ใช่ครับ ทำเป็นรูปการ์ตูนหรือรูป ว่าง่าย คนที่อยู่ในรูปของของ Metaverse นะเป็นรูปแอนิเมชัน
อ่าฮะ
แล้วก็มานำเสนอสินค้าให้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ผ่านผ่าน พฤติกรรมของเราที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
อืม
ไอ้นี่ก็อาศัย เอ ไอ ทั้งสิ้น นะเพราะฉะนั้นเรา
อีกหน่อยคนก็จะคุ้นเคยจะรู้จักคุ้นชินกับ character ตัวนั้นใช่ไหมจนเหมือนกับเขามีชีวิตจริงๆเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็สามารถจับพฤติกรรมผู้บริโภคได้ดีได้แม่นยำใกล้ชิด
ได้ดีกว่ามนุษย์เรา <chuckles>
ใช่ครับเนี่ยผมผมถึงเรียกว่ามันมันช่วยผ่อนแรงแล้วก็ผ่อนความคิด นะผ่อนความเหนื่อยล้าที่ผู้คนมีไม่งั้นเราดู database เยอะๆเราดูแค่คนบ้านเราพฤติกรรมผู้บริโภคนะเจ็ดสิบล้านคนเราก็โอ้โหดูเหนื่อยละในเมืองจีนมัน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนมันจะไปติดตามพฤติกรรมคนเหล่านี้ได้ไง นะยิ่งคนเหล่านี้ต้องการ ความความเฉพาะ ความโดนใจเฉพาะตัวบุคคลเนี่ยเป็นเป็นอัตลักษณ์เฉพาะของเขาเนี่ย
ค่ะ
นะยิ่งต้องอาศัยไอ้พวกเนี่ย เอ ไอ เหล่านี้มาช่วย เพราะฉะนั้นช่วงหลังเราจะเห็นบริษัทใหญ่ๆนะทางด้านเทคโนโลยีของจีนนะฮะพวกอาลีบาบาพวกไบแดนซ์ที่เมื่อกี้ผมเรียนว่ามัน
ค่ะ อือฮึ
ทำโต่วอินทำเนี่ยนะฮะหรือว่าพวกไป่ตู้พวกอะไรเงี้ยลงทุนมหาศาล นะกับด้าน
อือฮึ
เอ ไอ นั่นหมายความว่า
ค่ะ
ที่ผมเรียนว่าวันนี้มันเป็นทิศทางแนวโน้ม นะทางด้านการตลาดในเมืองจีนเนี่ยแต่มันจะไม่หยุดแค่นี้นะ
ค่ะ
มันจะยังเดินหน้าต่อไป เพราะว่าบริษัทต่างๆก็ยังลงทุนพัฒนาเพื่อที่จะให้เกาะติดพฤติกรรมผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ
ได้ได้ได้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเดี๋ยวเรานาทีสุดท้ายก็คือว่าเขาก็มีการบริการประเภทแบบว่า personal เอ่อ personalize ก็คือว่าการที่เขามี เอ ไอ เนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้มาบริการลูกค้าของเขาได้เหมือนกับมีความเป็นส่วนตัวสูงด้วยถูกไหมคะคือรู้จัก ลูกค้าแบบอย่างดีเลยสามารถ customize ได้ว่า กลุ่มนี้ชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยใช่ไหมคะ
อ่าเนี่ยแนวโน้มการตลาดในปีนี้จึงเปลี่ยนไปทิศทางที่เฉพาะตัวเฉพาะบุคคล
เจาะกลุ่ม
ต่อกลุ่มเพิ่มมากขึ้นนะโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มพวกมิเลเนียมนะกลุ่มคนที่เป็นวัยอายุสักเอ่อยี่สิบห้า
ค่ะ
ยี่สิบหกถึงสี่สิบปีเนี่ยนะกลุ่มนี้จะชอบมากเลยว่าเฮ้ยทำการตลาดเนี่ยอยากให้เฉพาะตัว และส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีตังค์ นะเป็นคนที่มีฐานะดี นะครับขายสินค้าแฟชั่นขายอะไรต่างๆดังนั้นเราเห็น ช่วงหลังเนี่ย พวก Calvin Klein Longchamp หรือแม้กระทั่งไนกี้นะถ้าใครไปเซี่ยงไฮ้สมัยก่อนนะ ไปช็อปไนกี้เนี่ยสามารถไปออกแบบรองเท้า ลวดลายสีสัน นะเส้นสายอะไรก็ตามอย่างที่เราต้องการเลยคือคือเทคโนโลยีนะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ โอเค
มันช่วยทำให้บริษัท สามารถทำการตลาดกันได้เหมาะสมแล้วก็เฉพาะบุคคลมากขึ้นครับครับก็ปิดท้ายผมผมก็จะเวลาเราหมดละนะครับเอ่อคุณพัฒนาครับผมคิดว่าทิศทางแนวโน้มทางการตลาดวันนี้ของเมืองจีนเนี่ยนะครับมันมันยังจะเปลี่ยนอีกนะในอนาคตก็อยากฝากพวกเราให้ติดตาม
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่าวันนี้แนวโน้มการตลาดของจีนเนี่ยมันกำลังเป็น การตลาดของโลกด้วย
ค่ะ
นะครับสมัยก่อนจีนอาจจะเป็นผู้นำแต่วันนี้จีนกำลังกลายเป็นผู้นำ
ได้ค่ะ
นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณดรไพจิตรมากๆเลยนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นั่นคือดรไพจิตรวิบูลย์ธนสารนะคะ วันนี้ดิฉันลักขณา จำปาและทีมจอมยุทธธุรกิจ Business Guru ลาไปพร้อมกันเลยค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Jormyut Business Guru จัดทัพการตลาด เจาะลึกกลยุทธ์ marketing โดย ลักขณา จำปา สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน